พวกแกเอาชนะเดียนไม่ได้หรอกอย่าจะพวกเตี้ยโถยทำไมกันทำไมไอ้นี่มันต้องโผล่มาตอนนี้ด้วยเนี่ยไม่พร้อมเลยนะ แกเป็นแมลงสาบแท้แล้วทำไมถึงได้มีขนมปังก้อนเบ้อเริ่มอยู่ที่เป้าได้ฮะ ถามผิดจุดแล้วแหละไอริต้องถามว่าทำไมมันถึงเหม็นหึงต่างหากล่ะ เดียนจะบอกให้เอาบุญระยะไอ้น้ำหอมนี่รู้ไหมว่ามันมีทั้ง FPA 50บวกแล้วก็ PA บวกบวกบวกก็ถ้าซื้อสิ่งนี้ลงบนผิวก็มีกลิ่นเหม็นหืนพร้อมลุยได้แล้ว ที่มีเจ้าสิ่งนี้ก็แล้วก็ท่านเว่ยอิงจะต้องขอบคุณในความพยายามของเดียน เราสองคนก็จะได้แต่งงานกันไงล่ะจ๊ะ <laughs> จะไม่ยอมให้เว่ยอิงได้น้ำหอมนั้นไปเด็ดขาด ปาน้ำแข็งลูกแบบที่หนึ่งเย่แล้วมาจากข้างหลังด้วยสิ ดาบผ่าน้ำแข็ง ตายแล้วก้นเดียนอ้า แหน่ซะที่ไหนละจ๊ะก้นเดียนรับได้ทุกสภาพสพรามจ้า ดาบผ่าน้ำแข็งแห่งยุทธภพเจียงหักเพราะก้นเนี่ยนะ ไอริยอมไม่ได้ รับนี่ไปซะแมงสาบเหม็นหึงจันทา โอ้ยไอลิเจ็บมากเลย อีรับนี่ไปซะกล้าทำกับไอลิเหรอ รับไปซะซาลาเปาผ่าพิภพแมงสาบ โอ้มาทำไมจะเอาหมวยรับนี่ไปซะเบรกอัพเค้กแบบนี้ฉันลอยไปถึงอวกาศไหมเนี่ย ที่เดียนจะได้เป็นผู้หญิงของท่านเว่ยอิง เดียนต้องฝึกก้นของเดียนด้วยกันบดขยี้ขนมปังวันละ500ก้อนเชียวนะจะพวกเตี้ย หลาน้ำแข็งกระบวนท่าที่ห้าแต่เจ้าเด็กหัวเขานี่ยังไม่ตายด้วยความสวยของเดียนอีกเหรอเนี่ย เดียนจะต่อให้หนูอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะจ๊ะลุยเข้ามาเลยสิจ๊ะจะรออะไร เจ้าหนูคนนี้ก็อันตรายเหมือนกันนะเนี่ยเป็นคู่ต่อสู้ที่ยุ่งยากจริงๆ จังหวะนี้แหละ เอาซาลาเปาพิฆาตแมงสาบชะนีไปกินซะ แต่ถูกใจเดียนมากเลย ชะนีแมงสาบแกรู้ไหมว่าเมื่อกี้แกทำอะไรกับฉันไว้ หน่อย แกต้องเจอแบบนี้ หน่อยนี่นั่นมันอะไรกันน่ะไอเดียนเด็ก หน่อยเป็นไง แยกน้ำหอมออกจากหนังหน้ามันด้วยหมัดเดียว เยี่ยมไปเลยไอลี่ คงคิดว่าเอาชนะเดียนได้แล้วสินะเดียนยังไม่มีอะไรให้เธอได้แหละ มันอะไรกัน นั่นมันยาฆ่าแมลง